ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตเพลงเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไปนะครับ จะมีทั้งหมด หก ชุดด้วยกันนะครับ จะมีทั้งหมด หก ชุดด้วยกัน เดี๋ยวจะเริ่มจากการหันหลังก่อนนะครับ ชุดแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และหนึ่งหันหลังมานะ ชุดที่สองเหมือนเดิมครับ และกลับไปหน้าเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และสอง ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สาม สี่เหลี่ยมแบ็คด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อันนี้คือชุดที่สามนะครับ ชุดที่สี่ ไขว้ขวาแล้วทำลอนเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อันนี้คือนะครับ ชุดที่สี่ ต่อไปชุดที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ต่อไปนะครับ ชุดสุดท้ายลงด้านล่าง เปลี่ยนทิศมาด้านนี้แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ทวนอีกรอบนะ หกชุดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และสอง ชุดที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ชุดที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ชุดที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ชุดที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด มาฝั่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และสอง หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและเริ่มใหม่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและสองหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและสี่หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด